สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นการอัดคลิปสอน ในรายวิชา เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งเราก็จะมาต่อในบทที่ 2 ให้เสร็จในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีการบรรยายของครูให้เสร็จสิ้นในบทที่ 2 แล้วก็จะตกลงกติกา ก็คือสิ่งที่ครูส่งเข้าไลน์กลุ่มก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิปที่นำเสนอนวัตกรรมแต่ละอย่างนะครับ เพราะว่า นักศึกษาจะได้มีเวลาทำในช่วงโควิด ก็คือยังไงเราก็อยู่บ้านอยู่หอพักอยู่แล้ว ก็จะได้คิดหัวข้อออก ก็จะคิดว่านวัตกรรมที่เราจะทำน่ะ มันน่าจะเป็นอะไรให้เหมาะสมกับวิชาเอกของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยต้องขออนุญาตอธิบาย แล้วก็บรรยายในหัวข้อของบทที่ 2 ให้เสร็จนะครับ ทีนี้ก็ขอตัดบทไปที่เนื้อหา ครับผมในหัวข้อนะครับ แนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ที่เขากล่าวไว้ว่า ชีวิตที่มีคุณภาพย่อมเป็นชีวิตที่ประสบความสมหวัง รู้จักการยับยั้งความต้องการทางด้านร่างกาย ความต้องการทางด้านอารมณ์ของตนเองให้อยู่ในขอบเขตพื้นที่ที่พอดี สามารถใช้ความรู้นะครับ สติปัญญา ความรู้สึกนึกคิดของตนเองนะครับ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน เบียดเบียนหรือให้โทษแก่บุคคลอื่น นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ บุคคลจะต้องมีการศึกษาสูง มีความขยันอดทนนะครับ สามารถประกอบอาชีพสุจริตเป็นพลเมือง ที่ดีนะครับ มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ มีระเบียบวินัย มีกฎเกณฑ์ทางสังคม แสวงหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ รู้จักใช้ความคิดและสติปัญญาแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ปัญหาทางสุขภาพและการดำเนินชีวิตของตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะของคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับของบุคคลในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งก็มีแนวทางในการพัฒนาดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่าในการพัฒนานั้นนะครับที่เทคโนโลยีมาใช้กับเรานะครับ ก็จะมี 1 การพัฒนาทางด้านร่างกายนะครับ ถามว่าการพัฒนาทางด้านร่างกายคืออะไรคือ การที่เรามุ่งเน้นให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยและ การพิการใด ๆ ทั้งสิ้น ทีนี้ถามว่าพอพูดเรื่องการพัฒนาร่างกายตอนนี้ก็คงถ้าอยู่ในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ครูก็คงอธิบายและข้ามไปนะครับ แต่เผอิญว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของช่วงนี้ก็คือช่วงโควิดระบาดนะครับ แต่เป็นระลอก 4 หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เขาจะเรียกกัน ทีนี้ถามว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้ ประชาชนก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง รัฐบาลก็พยายามหาวัคซีนมาให้เราฉีด แต่ก็อาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ จนมีกระแสล่าสุดอะไรที่เขาแซวเล่นอ่ะ ถ้ากูหายไปอย่าไปต้องไปตามหาแล้วกูไปเก็บเห็ดที่ลาว เหมือนเขาก็เปรียบเทียบ เพราะตอนนี้ข้อมูลทางด้านเทคโนโลยีทำให้เราทราบทันทีว่า วัคซีนที่จะมาต้านกับเชื้อไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์อะไรนะครับ อินเดียเดลต้าน่ะ ต้องเป็นวัคซีนพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้มนุษย์ทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ทุกคนก็พยายามแสวงหาที่จะได้วัคซีนมาเพื่อทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานกับเชื้อโรคที่อยู่ณปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อโรคที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่โลกเราได้ ประสบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือเทคโนโลยีก็ทำให้เรานะครับ อย่างถามว่าโควิดมาปีที่แล้ว ก็โดยเทคโนโลยีนี่แหละก็พยายามสร้างวัคซีนก็ถือว่าใช้เวลาในการทำได้เร็วมาก ต่อให้เรายังไม่ได้ทดลอง 100% กับมนุษย์ที่ต้องเก็บระยะการทดลองมากกว่านี้ แต่ก็ถือว่าก็ด้วยเทคโนโลยีถึงสามารถทำให้เราได้วัคซีนออกมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ทีนี้เทคโนโลยีที่ใช้อีกตัวนึงคือเอามาใช้ในการพัฒนาอารมณ์ นะครับ เพื่อมุ่งให้เรามีอารมณ์มีความสนุกสนานร่าเริง ไม่เครียดหรือวิตกกังวลต่อการเรียน หรือต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ มีแต่ความเจริญหูเจริญตาเจริญใจมองโลกในแง่ดีนะครับ ถามว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ คือพูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนการคิดบวกในหัวข้อต่อจากนี้ไปนั่นแหละครับ คือพูดง่ายๆว่าการพัฒนาทางอารมณ์ก็คือเขาถึงบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เรามีความรู้สึกไม่หงุดหงิด ซึ่งมนุษย์นี่สามารถทำเรื่องอย่างนี้ได้ยากมาก ตราบใดที่นะครับเรายังมีความผูกพัน ถามว่าทำไม เพราะว่าหนึ่งถ้าเรามีคนรัก ถ้าคนรักทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราก็หงุดหงิด ถ้าเรามีลูก ถ้าลูกทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเราก็หงุดหงิด มันก็หลายอย่าง นั่นก็หมายว่า แต่ถ้าเรามีความรู้สึกปล่อยวางอีกเรื่องนึงนะครับ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็มองข้ามในบางเรื่องถ้ามันไม่ซีเรียสมาก ก็จะทำให้เรามีการลักษณะเหมือนการพัฒนาทางด้านอารมณ์ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ใน step ต่อมาหรือว่าหัวข้อต่อมาก็คือการพัฒนาทางด้านสังคมนะครับ เพื่อมุ่งให้เป็น คนที่มีเกียรติได้รับการยอมรับและเคารพนับถือนะครับ และการยอมรับและความรู้สึกเป็นเจ้าของและความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับ ในหัวข้อที่ 4 ก็คือการพัฒนา ความคิดนะครับ เพื่อมุ่งให้เป็นคนที่มีความรู้ความต้องการนะครับ ที่จะรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการคิดค้นหาวิธีป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างหลากหลายให้กับตัวเอง และดำรงชีพอยู่อย่าง สุขสบายนะครับ แล้วก็การพัฒนาทางด้านจิตใจนะครับ เพื่อมุ่งให้เป็นคนที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อชุมชน เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางใจ มีความมั่นใจว่าชีวิตนี้มีคุณค่า มีความสุข หรือเป็นชีวิตที่ดีกว่าอนาคตนะครับ และได้รับความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายนะครับ การพัฒนาทางด้านปัญญา เพื่อมุ่งให้เราพัฒนาความเฉลียวฉลาด สามารถคิดพิจารณาต่างๆ ได้อย่างมีเหตุผล ซึ่งปัญญาจะแตกฉานในบุคคลนั้นจำเป็นต้องมีการศึกษาระดับหนึ่ง คือพูดง่ายๆต้องมีการศึกษาเป็นพื้นนะครับ แล้วก็การพัฒนาทางด้านวินัย เพื่อมุ่งให้คนมีระเบียบวินัยนะครับ พัฒนาตนสามารถเคารพและปฏิบัติต่อภาระหน้าที่ต่างๆ ที่มีอยู่อย่างที่อยู่ในกรอบข้อบังคับของกฎเกณฑ์ทั้งหลาย ซึ่งปัจจุบันเราก็บอกว่าสถานการณ์โควิดเขาก็จะใช้มาตรการอีกแบบหนึ่งออกมาให้เราปฏิบัติตาม ซึ่งถามว่าการที่จะปฏิบัติตามน่ะถ้าคนเรากลัว คำว่ากลัวเรารู้เหตุรู้ผล เราก็จะปฏิบัติตาม แต่ถ้าเรากลัวก็จริงแต่เราดูแล้วมันไม่ได้เป็นตามนั้น คนเราก็อาจ จะอยู่นอกกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าการพัฒนาทางวินัยก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะครูพูดตลอดเวลาครูสอนนักศึกษาถ้าเป็นลักษณะแบบ เขาเรียกว่า onsite เนาะซึ่งสัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูก็จะสอนแบบซูมก็คงต้องสอนแบบสอนสดนะครับสอนสดแบบซูมเพราะว่าครูก็ไปฝึกมาแล้วนะครับว่าการที่ประเทศพัฒนาหลายๆประเทศถ้าเราไปมองกลับย้อนไปนะครับที่เขาผ่านจากประเทศด้อยพัฒนาคำว่าประเทศด้อยพัฒนาคือประเทศที่ยากจนคือต่ำกว่าประเทศไทยแล้วก็มาระดับประเทศเราคือประเทศกำลังพัฒนาแล้วไปสู่ประเทศที่พัฒนานะครับอย่างมีอยู่2ประเทศหลักๆที่เราเห็นแล้วเขาพัฒนาได้เพราะเขามีวินัยก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่น นะครับซึ่งการที่เขามีวินัยนะครับแล้วก็มีการพัฒนาหลายๆหัวข้อที่ครูพูดผ่านมาไปผนวกเขาพยายามป้อนให้เด็กรุ่นใหม่ให้มีสิ่งเหล่านี้ที่ครูพูดที่ผ่านมานะครับแล้วหลังจากนั้นประเทศ ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีวินัยเคารพในกฎหมายรู้หน้าที่ของพลเมืองที่ดี จนทำให้ประเทศเขาเป็นประเทศที่เป็นประเทศชั้นนำระดับโลกทั้งสองประเทศนะครับทีนี้มาสู่หัวข้อการคิดเป็นนะครับ ทีนี้ถามว่าการคิดเป็น นี้มันคืออะไร มันก็มาจากแนวคิดที่ว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนต้องการความสุข คนคิดเป็นจะสามารถดำเนินชีวิตให้พบความสุขได้ เพราะฉะนั้นถามว่าไอ้การที่เราบอกคิดเป็นนี่แหละ มันคิดยังไง คิดให้ไปทางบวกหรือคิดให้ไปทางลบ เพราะฉะนั้น การกำหนดความคิดก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับคือพูดง่ายๆว่าความคิดของมนุษย์เวลาเราจะมองไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับถ้าเรามองเป็นคิดเป็นเราจะเห็นเอาผลเราเอาตรรกะต่อให้เป็นเรื่องที่เป็นเชิงลบบางทีถ้าเราคิดเป็นเราจะมาบวกมาบูรณาการแล้วก็สามารถแนะนำได้ว่ามันควรจะเป็นยังไงไม่ใช่ว่าลบเราต้องทำลายอย่างเดียวนะครับทีนี้ เขาบอกว่า ในพื้นฐานเกี่ยวกับความคิดนะครับมันจะมีอยู่4ประการที่คนเราต้องทำความเข้าใจนะครับ อันที่1นะครับ ความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับความคิดนะครับ มนุษย์ ทุกคนต้องการความสุขนี่คือความเชื่อพื้นฐาน ทีนี้ครูก็ไม่รู้คำว่าไม่รู้ก็คือหลังจากบทนี้ต่อไปเดี๋ยวครูก็จะข้ามไปสอนอาจจะเป็นบทที่5เลยเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมกับการ อะไรนะทางศาสนานี่แหละทีนี้ถามว่ามนุษย์ทุกคนต้องการความสุขแต่ความสุขของทุกคนน่ะ มันไปทางบวกหรือทางลบ อย่างถามว่าศาสนาพุทธสอนแบบมีเหตุมีผลแน่นอนความสุขของมนุษย์ต้องไปทางบวก ความสุขของมนุษย์ก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องไม่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น แต่ทีนี้อย่างผู้ก่อการร้ายอะไรแถวตะวันออกกลางที่เขาไปที่ยุโรปหรือสหรัฐเห็นไหม ของเรื่องอีกศาสนาหนึ่งซึ่งครูก็ไม่ได้ว่ามันดีไม่ดีแต่ว่า คือก็ไม่รู้เขาไปป้อนความคิดยังไงแล้วครูก็เชื่อว่าศาสนาไม่ได้สอนให้เป็นอย่างนั้นที่เขาบอกว่าอะไรนะครับระเบิดพีชีพอันนู้นอันนี้ที่เขา ยอมฆ่าตัวตายแล้วก็อยู่ไปอยู่กับพระเจ้าซึ่งพอไปถามศาสนาเขาอย่างนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้สอนอย่างนั้นแต่มันเป็นความเชื่อของอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการลบล้างการปกครองในบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า จากพื้นฐานของการคิดเป็นมนุษย์ต้องการความสุข ก็คือเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องการความสุขเมื่อเรา และสังคมและสิ่งแวดล้อม มันสามารถผสมกลมกลืนกันอย่างราบรื่นทางวัตถุทางกายทางใจ มนุษย์จะมีความสุข เมื่อไม่มีปัญหา นะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้น เกิดช่องว่างระหว่างสถานการณ์และสิ่งที่ เข้าไปอยู่จริง ปัญหาในช่วงชีวิตของมนุษย์แต่ละคนย่อมเป็นเรื่องสลับซับซ้อน เกี่ยวโยงกับปัจจัยต่างๆ และการคิดให้เป็นข้อมูลประกอบกับการคิดเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ และการเกิดความพึงพอใจ ทีนี้ถามว่าแค่หัวข้อที่1หัวข้อเดียวเนี่ยถ้าจะโยงใส่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ก็ใส่ได้เห็นชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับ ทีนี้ถามว่ามนุษย์จะมีความสุข ถ้ามนุษย์สามารถผสมกลมกลืนกับอะไรนะครับ ร่างกาย นะครับ สิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งตัวเราที่มันจะไม่ให้เกิดปัญหา ถ้ามันผสมกลมกลืนกันอย่างราบรื่นนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าตอนนี้นะสังคมณปัจจุบันนี้ สิ่งที่มันทำให้มนุษย์ เรารู้ว่าการมีความสุขต้องเป็นเชิงบวก ที่มนุษย์เริ่มไม่มีความสุขเพราะเราไม่สามารถผสมกลมกลืนกับทั้งกายทั้งใจแล้วก็สภาพการในปัจจุบัน คือพูดง่ายๆหลายๆครอบครัวตอนนี้เงินทองก็เหลือน้อย เพราะสถานการณ์ที่มันข้าวยากหมากแพงก็จะเริ่มเข้ามาเพราะเชื้อโรคมันยังระบาดอยู่หลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่ามันก็สวนทางกันมันทำให้เกิดช่องว่างหลายๆเรื่อง ทีนี้ถามว่าณปัจจุบันนี้ถ้าวัดความสุขของประชาชนไทยนี่ก็คงลำบากนะครับ อย่างถามว่าครูก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชอบไปพักผ่อนคำว่าพักผ่อนถ้าช่วงปิดนะครับ ปิดเทอมหรือปิดอะไรก็ชอบไปตามภูเขา บางทีก็ข้ามไปลาว บางทีก็ไปเวียดนาม บางทีก็ไปทะเล แต่พอเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับ มันก็เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งครูก็ต้องหาวิธีคิดให้เป็น คิดให้มีความสุขให้ได้นะครับ อันที่สอง การคิดเป็น การคิดเป็นคือการคิดเพื่อแก้ไขปัญหา เนื่องจากการคิดมีจุดเริ่มต้นที่ตัวปัญหา และการพิจารณาไตร่ตรองถึงข้อมูล3ประการ ซึ่งข้อมูล3ประการก็คือข้อมูลของตนเอง ข้อมูลของสิ่งแวดล้อม และข้อมูลทางวิทยาการ ถ้าในบางวิชาครูก็จะบอกนักศึกษาตลอดว่า คุณไปสวัสดตัวเองสิ ไปวิเคราะห์ตัวเองสิ ว่าคุณมีความต้องการอะไรยังไง และสิ่งที่จะเข้ามามันคืออะไร วิเคราะห์เสร็จเราจะสามารถนำสิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วไปสังเคราะห์คือเอาไปใช้ได้นะครับ ซึ่ง ต่อจากนั้นนะครับ ต่อจาก ข้อมูล3ประการที่ครูพูดถึงนะครับ ต่อจากนั้นก็จะลงมือกระทำ นะครับ ถ้าหากการกระทำหรือทางแก้ไขปัญหานะครับ ไม่พอใจก็จะหายไป ขบวนการคิดจะยุติลง แต่ถ้าหากบุคคลยังมีความรู้สึกไม่พอใจปัญหายังอยู่ ก็จะเริ่มถึงกระบวนการคิดอีกครั้ง เขาเรียกว่าการคิดเพื่อแก้ไขปัญหา แต่ไม่รู้สถานการณ์ณปัจจุบันคือบางทีผมก็ไม่อยากหมายความตัวครูเองก็ไม่อยากพูดโยงเข้าไปในเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันมาก เพราะจริงๆมันก็วุ่นวายไม่อยากพูดให้มันเกิดหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็พยายามมาตามเนื้อหาตามเอกสารก่อนนะครับ ทีนี้การใช้ข้อมูล3ประเภทที่ครูพูดเมื่อกี้ พร้อมกับการแก้ไขปัญหาแนวคิดในการคิดเป็นนะครับ บุคคลจึงต้องถือว่าเป็นคนคิดเป็น จะต้องเป็นบุคคลที่สามารถใช้ข้อมูล3ประเภทไปพร้อมกับการตัดสินใจแก้ไขปัญหานะครับ การคิดที่จะอาศัยข้อมูลประเภทใดประเภทหนึ่งหรือ2ประเภทยังไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่คิด เป็นได้อย่างสมบูรณ์คือพูดง่ายๆเวลาเราคิดเราเอาองค์ประกอบทั้ง3อย่างนี้ไปผนวกรวมกันคิดนะครับข้อมูลที่1ประเภทที่1ที่เราคุยกันก็คือข้อมูล ตนเองนะครับประเภทข้อมูลตนเองถูกกำหนดขึ้น นะครับเพราะอิทธิพลทางศาสนาและปรัชญาและจิตวิทยาโดยเฉพาะทางพุทธศาสนาหมายถึงศาสนาที่นักศึกษาส่วนใหญ่นับถือซึ่งก็อาจจะไม่ได้กล่าวครอบคลุมบางศาสนาเพราะตัวครูเองซึ่งเป็นผู้บรรยายนะครับก็ยังนับถือศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องของบางศาสนาที่ครูยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเอาในเนื้อหาใกล้ตัวของผู้บรรยายก่อนนะครับเขาบอกว่าศาสนาพุทธซึ่งได้สั่งสอนให้บุคคลพิจารณาและเฝ้ามองตนเองนะครับและแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนะครับมีอิทธิพลต่อการกำหนดข้อมูลประเภทนี้คือการคิดเป็นซึ่งการมุ่งหมายที่ต้องให้ บุคคลใช้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตนเองได้แก่ข้อมูล เรื่องสถานภาพทางเศรษฐกิจสถานภาพทางสังคมสถานภาพทาง อนามัยระดับการศึกษาความรู้ความถนัดทักษะวัยนะครับเพศ ซึ่งข้อมูลประเภทนี้นะครับต้องการให้พิจารณาจุดอ่อนจุดแข็งข้อดีข้อเสียของตนเองอย่างจริงจังก่อนจะตัดสินใจกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับตนเองก็คือสิ่งที่เราต้องมองตัวเองว่าหนึ่งเราเป็นใครล่ะ ถ้าอย่างครูก็ต้องมองว่าครูเป็นอาจารย์ครูจบอะไรมาครูมีความถนัดอะไรยังไงนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าครูจะอยู่ในสังคมนี้ยังไงจะพัฒนาไปยังไง แล้วจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นยังไงนะครับแล้วเผอิญว่ามาดูสังคมและศาสนาสภาพเศรษฐกิจอีก ครูถึงบอกว่าบางทีเวลาครูคุยกับนักศึกษาครูก็สงสารอยู่ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีคือพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็ต้องบูรณาการในการเรียนการสอนให้มันประหยัดที่สุด save ที่สุดจนมีการอะไรครับช่วงนี้ก็คือมีการรณรงค์จนกระทุ้งให้รัฐบาลออกนโยบายมาก็คือลดค่าเทอมลง 50% ซึ่งตอนนี้ครูก็รอดูมหาลัยเราอยู่ว่าหลังจากเขาออกระเบียบชัดเจนแล้วยังไงครูก็จะประชาสัมพันธ์ต่อว่าโอเคละมันสามารถช่วยนักศึกษาได้ระดับไหนยังไงรวมทั้งเทอมหน้าอีกซึ่งเราก็ต้องผลักดันช่วยกันเพราะว่าจุดเริ่มต้นครูพูดตลอดเลยนะครับว่าความสุขของเราจริงๆเขาบอกเกิดจากใจเราก็จริงแหละแต่ตัวสำคัญที่สุดคือเงินหรือว่าเศรษฐกิจถ้าเงินดีเศรษฐกิจดีความคิดบางอย่างมันก็จะไปลักษณะเชิงบวกได้ง่ายแล้วไปอิงกับเรื่องของความเชื่อทางศาสนาก็คือทำดีได้ดีการช่วยเหลือคนอื่นการมีจิตใจเอื้ออารีก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมาดูข้อมูลทางสิ่งแวดล้อม นะครับ เขาบอกว่าธรรมชาติมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่ได้อยู่ตามลำพังข้อมูลประเภทนี้จึงถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้บุคคลใช้ นึกคิดนะครับคำนึงถึงสิ่งที่อยู่นอกกายคำนึงถึงผู้อื่นชุมชนตลอดจนสภาพแวดล้อมสังคม นะครับส่วนรวมนะครับหากบุคคลใช้ ข้อมูลประเภทตนเองอย่างเดียวนะครับก็จะรักและเห็นแก่ตัวนะครับ และเป็นคนใจแคบคือพูดง่ายๆว่าถ้ามองต่อเราอย่างเดียวเราต้องมองว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างเราเราต้องเอาสิ่งที่เรานี้ไปคำนึงว่าถ้าเราดีเราก็ต้องทำสิ่งแวดล้อมให้ดีก็ต้องรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับคือพูดง่ายๆอย่างที่วันตอนกลางวันวันนี้ครูก็สอนอีกวิชาหนึ่งก็พูดตลอดว่า บางคนก็ไปตัดต้นไม้บนภู บนป่าแล้วไปปลูกยางพาราซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยวก็เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าเราอยู่ได้สิ่งแวดล้อมต้องอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในลักษณะนี้ข้อมูลทางสังคมและสิ่งแวดล้อมอาจจะแยกเป็นข้อมูลนะครับ ต่างๆเช่นพฤติกรรมของมนุษย์ที่อยู่กับสังคมความถูกต้องความเหมาะสมนะครับข้อมูลทางกายภาพเช่นสภาพภูมิอากาศดินทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเป็นข้อมูลที่เราต้องเอามาผนวกรวมก่อนที่เราจะใช้ชีวิตและการตัดสินใจนะครับข้อมูลทางวิชาการหมายถึงนะครับข้อมูลความรู้อันมหาศาลที่มนุษย์เราได้สะสมรวบรวมไว้นะครับเป็นเนื้อหาวิชาต่างๆเป็นหลักสูตรเป็นศาสตร์เป็นแนวคิดนะครับซึ่งพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับที่มาของคำว่าอะไรครับที่ครูชอบสอนตั้งแต่แรกบอกว่าวิทยาศาสตร์คือความจริงแต่ก่อนจะเป็นวิทยาศาสตร์และความจริงได้มันก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบทดสอบทราบออกมาซ้ำๆเหมือนเดิมซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถเขียนออกมาได้สรุปเป็นทฤษฎีก็คือความจริงเป็นข้อมูลทางวิชาการออกมาได้เพื่อให้เราสามารถใช้ประกอบในการตัดสินใจได้นะครับทีนี้ในข้อที่4เสรีและอำนาจในการตัดสินใจจะกำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์นะครับ เพื่อพื้นฐานข้อนี้นะครับความเชื่อพื้นฐานข้อนี้นะครับ มาจากคำสั่งสอนของ พุทธศาสตร์นะครับโดยตรงก็คือพูดเรื่องศาสนานี่แหละและปรัชญานะครับการศึกษาสำนัก มนุษยนิยมหรือว่าศาสนาพุทธสอนว่าปัญหาหรือความทุกข์ของมนุษย์ที่เกิดขึ้นตามกระบวนการแห่งเหตุผลและทุกข์หรือปัญหาของมนุษย์นะครับ เป็นสิ่งที่แก้ไขได้พร้อม ทั้งได้ให้ใช้วิธีของอริยสัจสี่นะครับ ทีนี้พอมาดูตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าจากธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่ว่าสิ่ง ที่เป็นยอดปรารถนาคือความสุขมนุษย์เราจะมีความสุขนะครับเมื่อตนเองและสังคมสิ่งแวดล้อมกลมกลืนกันอย่างราบรื่นทั้งทางด้านวัตถุกายและใจและมนุษย์นะครับกระทำได้ซึ่งมนุษย์จะกระทำเรื่องนี้ได้ยากแต่หากทำให้ตัวเองและสิ่งแวดล้อมผสมกลมกลืนและเหมาะสมของแต่ละคนนะครับซึ่งกลุ่มคนจะสามารถทำได้โดยกระทำดังต่อไปนี้ หมายถึงว่าถ้าเราจะต้องปรับจริงๆเราก็ต้องดูนะครับ1ปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมและ สิ่งแวดล้อม นะครับคือเป็นเรื่องธรรมชาติง่ายๆนี่แหละ เหมือนครูเอาตรงๆตอนที่ครูมารับราชการที่จังหวัดสกลนครครูยอมรับเลยว่า ครูไม่เคยมาอยู่สกลครูไม่รู้อาหารสกลเป็นยังไง อย่างแกงหน่อไม้บ้านครูก็ไม่ได้ใส่ปลาไม่ได้ใส่ไก่บ้านที่สกลก็จะใส่ตีนไก่มาแต่ก็รสชาติก็อร่อยแรกๆครูก็กินไม่ได้ซุปหน่อไม้บ้านครูไม่เคยใส่หนังหมูที่นี่ใส่หนังหมู คือหลายๆอย่างเวลาครูมาปรับ แล้วทีนี้ถามว่าครูโตอยู่ที่ฝั่งของกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นเขตที่เป็นลักษณะเหมือนเขตร้อนนะครับพอครูมาอยู่สกลนครนี่ปีแรกที่ครูมาอยู่ครูจำได้เลยหน้าหนาวนี่หนาวมากครูยังงง โตจากกาฬสินธุ์ไปเรียนที่กรุงเทพก็ไม่เคยแม้กระทั่งจะหยิบเสื้อแขนยาวมาใส่นานๆทีมาอยู่สกลนครใส่เสื้อแขนยาวได้เป็นเดือน คือพูดง่ายๆครูก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ ปรับสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เข้ากับตัวเรา อย่างตอนนี้คือพูดง่ายๆถ้าเอาเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเนาะรัฐบาลก็พยายามไปปรับประชาชนให้เข้าใจรัฐบาลให้เข้าใจสถานการณ์ แต่ประชาชนก็พยายามปรับอีกอย่างหนึ่งเพราะประชาชนก็ต้องเอาตัวรอด ให้หนีพ้นจากโรคภัยให้ได้ตอนนี้ก็คือความต้องการมันก็อาจจะไปควบคู่กันบ้างนะครับ แล้วปรับปรุงตัวเองและสังคมสิ่งแวดล้อมทั้งสองด้านให้ผสมกลมกลืนกัน แล้วก็บอกว่าหลีกเลี่ยงสังคมและสิ่งแวดล้อมหนึ่งไปสู่สังคม สิ่งแวดล้อมหนึ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง อันนี้ก็คือความจริง นะครับ อย่างมีข้อแม้ครูข้อแม้หนึ่งในชีวิตนะครับ ซึ่งนักศึกษาภาคใต้ก็จะโกรธครูนะครับ คือครูเคยพูดตลอดว่าถ้าให้เลือกไปประกอบอาชีพหรือไปทำงานครูขอไม่ลงไปภาคใต้ ถามว่าทำไมไม่ลงไปภาคใต้ไม่เกี่ยวกับศาสนานะครับ คือพูดง่ายๆว่าบรรยากาศของภาคใต้นี่มันก็แปลก ฝนมันตกบ่อย วันนี้แดดออกอยู่ดีมันจะเทลงมา มันก็เท ซึ่งครูมีความรู้สึกว่าครูเป็นคนที่กลัวเสียงฟ้าร้องกลัวอะไรอย่าง ทีนี้ถามว่าเราอยู่ใกล้ทะเลก็ดูเหมือนเย็นครับ แต่บางทีไอร้อนที่มันเข้ามาปะทะครูมีความรู้สึกว่าครูเหนียวครูอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก็รู้ว่าครูอยู่สิ่งแวดล้อมนั้นไม่ได้ครูก็ต้องย้อนกลับมาอยู่สิ่งแวดล้อมที่อยู่เหมือนที่บ้าน แต่เผอิญว่าครูกลับมีความนึกว่าครูยังอยู่อยากอยู่ในจังหวัดที่มีพื้นที่แห่งความเย็น ครูก็จำเป็นต้องเลือกที่จะกลับเข้ามาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร เพราะสกลนครเป็นจังหวัดที่อยู่ติดภูเขาอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งมันทำให้ตัวจังหวัดสกลนครนั้นมีความเย็นกว่าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะมีองค์ประกอบอยู่หลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ในบทนี้นะครับครูขออนุญาตตัดบทไปเร็วก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆในเนื้อหาเอกสารประกอบการสอนครูก็ชี้แจงไว้แล้วนะครับ แต่เรื่องที่ครูต้องชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ1คลิปที่ครูเคยส่งให้ก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปนวัตกรรมนะครับ เพียงแค่ว่าปีนี้ครูบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่มีการไปลงพื้นที่คำว่าไปลงพื้นที่ก็คือไปดูหมู่บ้านวัฒนธรรมตามคำอธิบายรายวิชาครูก็บอกว่าในสถานการณ์โควิดบางทีมันต้องปรับแก้ตามรูปแบบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ครูก็เรียกบางเอกเข้ามาคุยคำว่ามาคุยคือมาจอยกันก่อนว่า เราจะทำคลิปเกี่ยวกับเนื้อหาอะไร นะครับ ซึ่งครูบอกว่าบางทีถ้าแค่ทำคลิปที่ไม่สามารถจับต้องได้ครูก็ไม่เอานะครูมีความรู้สึกว่าก็เราเรียนวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งถามว่าอย่างตอนนี้ครูนัดเอกไฟฟ้านะครับ หมายถึงรหัสน่าจะเป็นรหัส62หรือ63ที่ตกหล่นอยู่ประมาณเดี๋ยวครูเปิดดูให้ก่อนนะครับ ครูจะยกตัวอย่างแล้วครูก็จะบอกว่าแต่ละเอกนั้นควรทำยังไง รหัส 63 ถามว่ารหัส 63 เที่ยงบนจริงๆเขาอยู่ปี 4 แล้วล่ะเขาตกหล่นเพราะเขาเรียนวิชานี้ขาดไปตัวหนึ่งเขามีอยู่ 3 คนครูก็แนะนำเขาว่าโอเคล่ะในเมื่อพวกแก 3 คนลองทำคลิปนี้ดูสินะครับเขาบอกว่าไปทำที่บ้านครูก็ได้ ก็คือไปหาวงจรหรือหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในการวัดแสงวัดความเข้มของแสง เพื่อให้หลอดไฟสามารถเปิดปิดเอง คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราสามารถทำอย่างนี้อย่างครูกลับไปบ้านมืดก็ช่างครูไม่ต้องกลับบ้านมืดกลับไปถึงปุ๊บไฟมันก็เปิดรอแล้วพอตื่นเช้ามาครูก็ไม่ต้องลุกมาปิด คือพูดง่ายๆว่ามันก็ดับของมันเองด้วยแสงสว่าง ด้วยความเข้มของแสงที่มันจะตัดระบบตัวนั้น เพราะฉะนั้นเอกอิเล็กทรอนิกส์เอกไฟฟ้า 3 คนเขาก็รับไปทำซึ่งเขาก็เริ่มทำแล้วล่ะ แล้วครูก็บอกว่าคุณก็ต้องไปพล็อตเรื่องมาเอง ว่าคุณจะนำเสนอเรื่องนี้ แล้วคุณทำยังไง ก็เหมือนกับที่เขาทำน้ำหมักหอยเชอรี่กับอะไรนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาเอาน้ำหมักไปรดต้นไม้แล้วตัวไม่โตน่ะเพียงแค่ว่าถ้าจะเอาไปรดต้นไม้น่ะเหมือนกลุ่มที่เขาเอาไปดูว่าต้นไม้ตัวมันจะใช้เวลานานเกินไป แต่ด้วยการที่สถานการณ์โควิดอย่างนี้ครูอยากให้เราคิดหัวข้อแล้วเราได้คิดได้ทำแล้วมันสามารถอัดคลิปได้ง่ายนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเอกเครื่องกลรหัส 64 ถ้าครูจำไม่ผิดครูก็เรียกมาคุยแล้ว ด้วยการที่เครื่องกลคนเขาก็ไม่เยอะครูก็บอกอย่างนี้แล้วกันครูมีหมาอยู่ 2 ตัวบอกเขาตรงๆน่ะแต่เพื่อนว่าครูเปลี่ยนจากรถกระบะมาเป็นรถเก๋งแล้วไปไหนมาไหนครูเอาหมาไปด้วยไม่ได้ แล้วหมาครูมันมี2,000 1,000แม่ก็ชอบนั่งรถ1,000ก็กลัวรถครูก็บอกงั้นดีไซน์ให้หน่อย เปิดประตู 5 ก็คือประตูดากรถครูน่ะเสร็จแล้วดีไซน์ได้ว่าถ้าครูจะทำกรงหมาทำยังไงให้มันเหมาะเข้ากับรถ คือพูดง่ายๆใช้นวัตกรรมในการออกแบบ แล้วก็นวัตกรรมในการทำยังไงหมาครูเข้าง่ายออกง่าย แล้วครูสามารถเอาหมาไปไหนมาไหนได้ ซึ่งเอกการผลิตถ้าจะไม่ผิดถ้าครูอาจจะพูดผิดน่าจะเป็นเอกการผลิตหรือเครื่องกลนี่แหละมันมี2เอกที่ครูเรียกมาคุยนะครับเขาก็รับปากไปแล้วว่าเขาจะไปดีไซน์แต่เขายังไม่นำเสนอ ซึ่งครูก็บอกว่าโอเค คุณต้องไปดีไซน์มาก่อนมานำเสนอมาพล็อตเรื่องช่วยๆกันว่าเราจะนำเสนอยังไงดีนะครับ ทีนี้ก็จะมีเอกการผลิตหรือเปล่าที่มันมาคู่เครื่องกลครูก็บอกอย่างนี้แล้วกัน ลองคิดดูดิฉันตากผ้า ฉันเก็บของ ถ้าเราจะทำเป็นกลุ่มครูก็บอกว่าเวลานำเสนอครูจะรู้ความเหมาะสมเองว่า ถ้ากลุ่มนี้7คนโอเคอาจจะทำชิ้นใหญ่แต่ก็ไม่ต้องใหญ่มากคือพูดง่ายๆว่าพยายามให้เราสิ้นเปลืองน้อยที่สุดนะครับเอาให้สอดคล้องเหมาะสมกับวิชาเอกที่เราเรียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่างานที่ครูกำลังชี้แจงคืออยากให้นักศึกษาไปคิดอาทิตย์หน้าครูอาจจะทวงเริ่มทวงคำว่าทวงเราไม่ได้หมายว่าคุณอัดคลิปเสร็จนะ ทวงให้คุณหลอยหรือว่าแอบหรือจะคุยไลน์ครูก็ได้ว่านำเสนอว่าอาจารย์ครับ เอกผมมีอยู่5คนทำอันนี้ดีไหมครับ ถ้าคุณปรึกษาครูเสร็จครูว่าดีครูก็จะให้พวกคุณไปทำเพียงแค่ว่าขั้นตอนในการทำไม่ว่าจะเป็นอีกเครื่องกลการผลิตหรือโยธาก็ช่างที่มาคุยกับครูแล้วว่าเขายังไม่ได้ขยายผล สมมติว่าจะทำชั้นวางของโอเคแหละถ้าเราไม่อยากเข้ามาทำในโรงงานเรารู้ว่าเราก็ไปซื้อเหล็กซื้อเหล็กก็มันต้องออกตังกันครูก็รู้มันก็จำเป็นในการนำเสนองานในแต่ละวิชามันก็ประมาณอย่างนี้เสร็จแล้วถ้าเราไม่ทำเองเราไปจ้างร้านที่มีการเชื่อมเป็นอ่ะ แต่ก็ครูก็คงไม่ให้ทำโปรเจกต์ที่มันใหญ่มากเอาโปรเจกต์ที่มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับอย่างของเอกโยธาเทียบโอนและเอกโยธา4 ปีนะครับรวมทั้งถาปัดด้วยนะครับ ครูก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าว่างๆก็เข้ามาคุยกับครูนำเสนอครูแล้วกันครูให้ตัวอย่างกับหัวหน้าไปแต่เป็นหัวหน้าเทียบโอนแต่พวก4 ปีครูยังไม่ได้ชี้แจงเดี๋ยวครูก็จะชี้แจงในกลุ่มอีกทีนึงนะครับครูบอกว่าไปลองดีไซน์ดิบางทีครูไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวครูเห็นโต๊ะเขาก็จะมีโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่แล้วก็เป็นเก้าอี้เห็นไหมฮะทำง่ายๆ นะครับเหมือน โต๊ะใหญ่ตัวหนึ่งเก้าอี้อีก4ตัววางรอบข้างซึ่งมันก็ใช้เหล็กขนาดครึ่งนิ้วด้วยซ้ำไม่ได้ใหญ่กับไม้อัดไม่กี่แผ่นก็สามารถทำเป็นนวัตกรรมก็คือโต๊ะนั่งที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้คือพูดง่ายๆเอาตรงก็คือวงเล่าเคลื่อนที่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าเราทำตั้งแต่วางแผนดีไซน์เสร็จเอาไปเข้าสู่กระบวนการผลิตผลิตเสร็จก็มาอัดคลิป ว่าสิ่งที่เราทำเราโอเคเรามั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งถามว่านักศึกษาที่เรียนกับครูตอนนี้ก็จะมีเอกไฟฟ้า รหัส64นะครับที่เป็นกลุ่มเทียบโอนถ้าจำไม่ผิดครูยังไม่ได้เรียกเข้ามาคุยแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์รหัส64ที่เทียบโอนแต่ไม่ว่าจะเป็นเอกไฟฟ้าอิเล็กครูอยากได้อย่างนี้ครูอยากให้พวกคุณทำอย่างนี้ นะครับ ตอนนี้ในเจตนาของครูน่ะ คุณลองไปที่โรงเรียนคือเฟสแรกคือจับกลุ่มกันให้ได้เผอิญว่าเราก็เรียนแบบโควิดครูยังไม่รู้ว่าพวกคุณทั้งห้องได้เจอกันบ่อยหรือเปล่า จับกลุ่มก็ได้สัก 3-4 คน 5 คนก็ได้ ลองไปดูที่โรงเรียนประถมตามบ้านนอกเอาจริงๆ ถามว่าไปดูทำไม ทุกโรงเรียนอ่ะตอนกลางคืนมันก็ต้องมีพัดลมไปเปิดไฟ ตามใต้อาคารหรืออะไรแล้วแต่ซึ่งเขาไม่เปิดมากหรอกแต่ก็ต้องมีจุดแสงสว่าง ลองใช้อย่างที่ครูว่าที่ครูมอบหมายให้เอกไฟฟ้ารหัส63ที่เขาลองทำที่บ้านครูไปหาซื้อแผงวงจรที่มันสามารถตัดหรือว่าปิดไฟตามความเข้มของแสงได้นะครับ ครูขออนุญาตเบรกไว้แป๊บนึงก่อนนะครับ